สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษวันนี้จะมาทำนายดวงประจำ ครึ่งปีหลังนะคะ ตั้งแต่กรกฎาคมถึงธันวาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำนายคร่าวๆนะ วันเกิดช่วงวันที่เกิดก็ดูได้ใต้คลิปนะคะ ว่าราศีเมษนี่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ ไพ่ใบแรกที่ชาวราศีเมษได้ก็มีไพ่เก้าไม้เท้า The Lover หนึ่งไม้เท้า เอ่อ สามไม้เท้า High Priestess หกดาบ สองเหรียญ The World อ่า แล้วก็ไพ่ราชิน อ่า ราชาถือเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ ก็ครึ่งปีหลังนี้นะ ชาวเมษที่เหนื่อยมาตลอดครึ่งปี ถามว่าเหนื่อยต่อไหมก็เหนื่อยต่อไปก่อนนะ ในเรื่องการงานนะคะ บางคนก็อาจจะภาระเยอะ บางคนแบบว่ามันก็อยู่ในขั้นที่โอเคอะ เหมือนงานก็ยังโอเค แต่ว่ามันเหนื่อย มันเยอะ มันแบบลงทุนทำมันไม่ได้เยอะเท่าที่ควร แต่กับบางคนก็มีโอกาสแบบว่าฉันเหนื่อยมามากพอแล้ว ฉันไม่อยากจะทนต่อไปแล้ว ก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่อยู่เหมือนกันนะคะ ไพ่บอกว่าให้ไปได้นะ ถ้าเลือกที่อยากจะเดินหน้านะคะ ถ้าคุณแบบทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะ แต่ก่อนออกก็ขอให้ได้งานใหม่ก่อนนะคะ แล้วค่อยไป ในเรื่องงานนะคะ มันก็จะมีงานดีๆ อะไรดีๆเข้ามา และอาจจะเป็นงานที่คุณแบบชอบหรือตรงสายคุณ เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนบางคนก็อาจจะทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบอยู่ ก็เลยรู้สึกแบบหนักเหนื่อย เหนื่อยทุกวันในการทำงาน แต่งานใหม่ที่คุณจะได้มีเกณฑ์ที่จะเป็นงานที่คุณแบบใฝ่ฝันที่คุณชอบที่คุณอยากจะทำนะคะ ในเรื่องงานก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในเรื่องการงานนะคะ เอ่อ เรื่องงานจะโดดเด่นในช่วง เอ่อ เดือน แม่หมอขอคิดแป๊บ เดือนสิงหากันยา สิงหากันยา ตุลา ประมาณช่วงนี้นะ อาจจะได้เป็นจังหวะใหม่ๆที่จะได้เปลี่ยนงาน แต่เอาหลักตามความเป็นจริงนะ แม่หมอว่าบาง บางคนถ้าจะเปลี่ยนช่วงนั้นนี่รอโบนัสก่อนก็ได้นะ <laughs> แล้วค่อยไปที่ใหม่ ถ้าแบบคุณจะไปเปลี่ยนแบบตุลา พฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ย รอให้มันได้โบนัสก่อนแล้วค่อยออกจะดีกว่านะจ๊ะ เรื่องงานก็ประมาณนี้ บางคนก็มีเกณฑ์ที่แบบว่า เหมือนคุณแบบ เหนื่อยทำงานหนักมามากแล้ว เจ้านายเขาก็เห็นในความสามารถของคุณนะ ก็มีเกณฑ์บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้น แต่บางคนก็อาจจะได้ เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะ ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะคะ ก็ไปลุ้นเอาว่าเราจะได้อันไหนนะ ต่อมาเรื่องการเงิน การเงิน ช่วงหกเดือนนี้ ไม่ได้ ไม่มีเกณฑ์ที่แบบว่าคุณจะแบบว่า เงินขาดมือแบบ มันหมดไปจน เขาเรียกว่ามันหมดไปจนไม่มีใช้นะ มันไม่ถึงขั้นนั้นนะ มันจะแค่แบบว่า เริ่มฝืดๆตึงๆ เงินเข้าเงินออก ไม่ค่อยมีเงินเก็บนะคะ อันนี้ไพ่เขาก็เตือนมาแบบนี้ ก็ขอให้คุณแบบไปบริหารจัดการ เรื่องเงินไว้นิดนึงเนาะ ว่าแบบให้มันมีแบบ สำรองไว้หน่อย แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่มาอยู่เหมือนกันนะคะ คือเรื่องเงินไม่น่าห่วงอ่ะ มันแค่หมุนไปหมุนมาอยู่ตรงเนี้ย คุณแค่อาจจะรำคาญที่แบบว่าทำไมฉันไม่มีเก็บสักที ทั้งๆที่เงินมันก็เข้ามาตลอด แต่ทำไมมันไม่มีเก็บ อันนี้มันก็ อยู่ที่คุณแล้วนะ ว่าคุณจะบริหารจัดการในเรื่องเงินยังไงนะคะ ต่อมา เรื่องความรัก ความรักสำหรับคนโสดนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาจู่โจมคุณอยู่เหมือนกันนะ ดูคุณก็ เอ่อชอบเขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็อยากให้ศึกษาดูกันไปเรื่อยๆก่อน แต่บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนแบบมีเจ้าของมาชอบพอคุณมาบุกมารุกคุณนะ คุณก็ดูดีๆว่าเขาแบบ มีใครแล้วหรือยังตัดความสัมพันธ์เขาเลิกกันแล้วจริงๆหรือเปล่า เลิกกันแบบขาดอย่าขาดกันจริงๆหรือเปล่า อันนี้คุณก็ไปดูเอานะ ส่วนใครที่แบบว่าคบกันเงียบๆเนาะ ก็เงียบๆอย่างเงี้ยแหละ ไปเรื่อยๆ ก็ถือว่า ก็ดีแล้ว เพราะว่าไพ่ใบนี้มัน มันจะแปลว่าคบเงียบๆก็ได้ไง แม่หมอก็แบบว่า ถ้าคุณคบกันอยู่เงียบๆสองคนอะไรเงี้ย เออ มันก็เป็นในทางที่ดีอ่ะ แม่หมอก็ไม่ค่อยอยากจะฟันธงแบบ คือด้านร้ายเขาคือแบบว่าเป็นมือที่สามอะไรเงี้ย ไพ่เขาก็มีทั้งดีและร้ายนะ คือด้านดีก็คือแบบคบเงียบๆ ด้านร้ายก็คือเป็นมือที่สาม ก็ใครที่แบบว่า มีคนเข้ามาจีบใหม่อะไรเงี้ย ก็ดูนิดนึง หรือคนที่แบบว่ามี เอ่อ คบกันอยู่แล้ว ถ้าคบกันเงียบๆเงี้ย คุณผ่านไปเลย คุณไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามหรอก แต่ถ้าแบบว่า เริ่มสงสัยอะไรยังไงเงี้ย ก็ลองไปสังเกตดู แต่ก็อย่าเพิ่งแบบไปแบบ มันไม่ใช่ดวงว่าทุกคนจะต้องมีไง ก็ไปลองตรวจตาดูคู่ของตัวเองนะ ว่าแบบเอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า ต่อมาคนมีคู่เนาะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า ถ้าคนคุณคบกันเงียบๆก็โอเคแล้วแหละแต่เอาจริงๆโดยรวมครึ่งปีหลังนะคุณไม่ค่อยจะมีเวลามาสวงสวีทอะไรกันหรอกต่างคนต่างทำงานภาระเยอะมีเรื่องอื่นให้คิดมากกว่าเรื่องความรักนะคะ แต่ปีนี้มันก็ถ้าคนมีคู่ไม่มีปัญหาอะไรกันก็ไปได้เรื่อยๆนะคบกันแบบไปเรื่อยๆอุ๊ย มีใครเห็น จิ้งจกไหม แม่หมอแอบตกใจชาวราศีเมษ จิ้งจกมาทักแล้วนะคะ เราถือว่ามันจะเป็นเรื่องราวดีๆนะถ้าใครเกลียดจิ้งจกแม่หมอต้องขอโทษด้วย แม่หมอขี้เกียจอัดคลิปใหม่ ทนดูจิ้งจกไปหน่อยแล้วกันนะ แต่ว่าเรื่องความรักนี่เขามาทักแปลว่าชีวิตต้องดีคนมีคู่นะไพ่แบบ The Lover มา The World มา ความสัมพันธ์อาจจะพัฒนามั่นคงมากขึ้นหรือแบบว่าอาจจะมีการวางแผนร่วมกันอาจจะอยากจะใช้ชีวิตด้วยกันอะไรประมาณนี้นะในโทนนี้นะก็แปลเป็นเรื่องดีๆไป ต่อมา สรุปนะคะ ช่วงหกเดือนนี้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย ถือว่า เป็นชีวิตที่แบบว่า เรื่อยๆราบเรียบ แต่แค่แบบงานเหนื่อยปัญหาเยอะ หนักเรื่องงานซะมากกว่านะคะ ต่อให้ตอนนี้เหมือนคุณแบบมีปัญหามายาวนานก็จริงในเรื่องการงานนะสุดท้ายมันก็จะค่อยๆแบบคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นก็ไม่ต้องห่วงนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่อยากจะเตือนเราก็แค่เรื่องเงินเนาะ อาอาจจะ มีหมุนเข้าหมุนออกจ่ายเข้าจ่ายออกไม่มีเงินเก็บนะก็ขอให้ไปวางแผนในเรื่องนี้ให้ดีนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้ว อีกนิดนึงคนที่ชาวราศีเมษที่ขายของออนไลน์อยู่นะ สู้ๆนะเหนื่อยหน่อยคนที่ขายแบบของสวยๆงามๆหรือของออนไลน์เงี้ย ก็ต้องขยันทำการตลาดขยันโพสต์หน่อยนะเพราะว่าไพ่บอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน สต็อกไม่สต็อกเต็มบ้านอะไรอย่างนี้ก็ต้องขยันโพสต์ขยันขายนะจ๊ะแล้วมันถึงจะขายได้นะจ๊ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีเมษไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ